พี่น้องครับเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมที่ผ่านมาทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวโครงการสมุดภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ สามสิบเก้า พรรษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการแถลงข่าวนะครับสำหรับสมุดภาพประวัติศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินี้จัดทำขึ้นด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและเพื่อที่จะเผยแพร่พระวิสัยทัศน์พระกรณียกิจและพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการฟื้นฟูมรดกภูมิปัญญาผ้าไทยรวมทั้งพระปรีชาสามารถด้านการออกแบบสิ่งทอและแฟชั่นกันด้วยที่เป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการสร้างสรรค์ผลงานหัตถกรรมไทยให้ก้าวสู่เวทีในระดับสากลนั่นเองครับพี่น้อง